สวัสดีคุณผู้ชมช่องเปิ่นกาแฟโบราณที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตะไปแอวกันที่จังหวัดเหนือสุดของประเทศไทย นั่นก็คือจังหวัดเชียงรายกันเลยเจ้า โดยสาขาที่เราจะไปเปิดนั้นเลขที่สาขา หนึ่งพันสองร้อยสาม ท้ายตลาดแม่สาย ริมแม่น้ำ ปากซอยไม้ลุงขนซอย สิบเอ็ด ตำบลแม่สาย อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย โดยลูกค้าได้ซื้อชุดโปรโมชั่นสุดคุ้มของเราไปในราคา สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท โดยจะได้วัตถุดิบอุปกรณ์พร้อมขายที่มากกว่า หกสิบ รายการ พร้อมทั้งขึ้นไปจัดเตรียมร้านและสอนสูตรชงต่างๆ ด้วยเจ้าของแฟรนไชส์ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน เราก็ไปสอนถึงหน้าบ้านท่านได้อย่างแน่นอน บรรยากาศการชงและการสอนสูตรน้ำต่างๆ จะเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมกันได้เลยจ้า ท่านที่สนใจที่จะมาเป็นครอบครัวเปิ่นกาแฟโบราณ ก็สามารถติดต่อตามช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลย หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง หก เก้า ได้ตลอดเลยนะครับ ปรึกษาพร้อมเช็คพื้นที่และไปสอนฟรีกันเลย บอกเลยครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาได้เป็นเจ้าของกาแฟเปิ่นได้ง่ายๆ พร้อมขายได้ทันทีสุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เปิ่นกาแฟโบราณของเราด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะไปเปิดสาขากันที่ไหน ติดตามรับชมกันได้เลยจ้า